พร้อมกันด้วย
เฮ้ย
หนู
เฮ้ยไม่คิดว่าจะกดพร้อมกันอ่ะ เฮ้ย
มามาเต้นค่ะ
ท่านี้บนเวทีจริงเหรอ
มาเต้นรับจ็อบค่ะ
เต้นรับจ็อบ
มันจะออกนะ
เฮ้ยพี่เราใส่กระโปรงว่ะ
ร้านนี้มีเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แล้วดูไอ้แก่ข้างซ้ายโรคจิตนั้นยืนดูบุหรี่อะไรเนี่ยฮะ โอ้โหแล้วดูดซะคอแห้งเลยเบาบ้างเหอะ หนูลงมาลูก
อย่าเพิ่งลงครับกำลังดี
เสียงคุ้นจังเลยอ่ะคนเนี้ย โอ๊ย เสียงคุ้นจังเลยอ่ะ หน้าก็คุ้น น้าสวัสดีครับ คุณชื่ออะไรอ่ะ นึกเร็วๆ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 ออโรล่า
ได้ยินครับ
ตัวจริงเปล่าเดี๋ยวก่อนเช็คสิ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เช็คสิ
อุ้ย อุ้ย ไปเร็ว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนะคะหาท่าก่อน
อีกซีกหรอ
เลยนะหน่วยงานเราไปไม่ได้
ถอดรองเท้าให้หนูหนึ่งรอบเซ
แต่ศพเขาหาย ศพเขาหายอ่ะ ผมจะไปทิ้งน้ำพอดีเลย
อ่าเดี๋ยวไว้รอจบก่อนนะครับ
ค่ะ สวยค่ะ
ก็
ครับขอ
สบายดีนะคิดถึงเลยอ่ะ โทรหาคุณศิลาซิว่าเขาสบายดีไหมอ่ะ
โถมัน
อ๋อเหรอ
ทั้งหมด เจ็ดร้อย บาท บวกค่าบริการอีกหนึ่งร้อย บาท เป็น แปดร้อย บาทนะครับ กระเป๋าสี่สามเก้านะครับ
แค่ makeup เจ๊ก็กินขาดแล้วอะ makeup
ถ้าเกิดเอ่อเขาขายเสร็จแล้ว เพราะว่ามันหัก
ขออนุญาตครับ คุยธุระอยู่ยังเข้าไม่ได้จ้ะ
อยู่คือมันมันเหนื่อยแต่มันยังสนุกอยู่อะมันไม่ได้แบบ
นะอ่าอ่าอ่า
เออมันยังเหนื่อยที่แบบ คือมัน
นะผมพอรู้นะว่าใคร
เราไม่รู้คำตอบของมันอะถ้าอย่างเป็นงานอย่างอื่นที่ยังพอรู้ว่าอ่ะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างนี้สิแต่นี่คือแบบอ้าวเรื่องไงต่อวะอย่างเงี้ย
ไม่เนียนไปเรียน
อันไหนที่มันแก้ปัญหาได้มันก็เหนื่อยแต่พอมันแบบแก้ได้มันก็แบบหายเหนื่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 
สั่งอาหารได้ที่ใครเนี่ย
เริ่มเบาลงไปเยอะพี่จะกลับมาเป็นพาโบ
มันก็น่าจะเริ่มเข้าที่
หัวแถว
พี่จะกลับมาสัมมาเลแล้ว
สวลี
สัมมาเล
เอาเมนูเมนูแพงที่สุดที่มีครับสิบจาน
ก็เลยอยู่แต่ภาพ
สิบจานไป
เดี๋ยวเปิด ไม่ออกดีกว่าเดี๋ยวไว้เปิดเปิดเมืองก่อนเดี๋ยวให้เล่น
ได้ครับ
จะเล่น
ครับผมเลข
ประมาณนี้หรือว่าเปลี่ยน
ก็เป็นออโรรานั่นแหละค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะเล่นเป็นอะไรดี
เล่นเป็น เป็น
ให้เป็นอะไรคะคือตอนแรกหนูก็คิดอยู่ว่าหนูจะเล่นโลอื่นดีไหมแต่แบบว่า
แต่มันปวดหัวนั่นหลายโลอะวุ่นวายอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่มันจะสับสนนะคะ
เขาบอกคนนี้มันน่าคุ้นๆนะ
จริงๆมานี่ก็เป็นแบบออโรราแบบอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ได้ค่ะแต่แค่ชื่อออโรราที่นู่นก็ต้อง keep look เป็นสภาค่ะแต่ที่นี่มันไม่ต้องมานั่ง keep look ว่าแบบเราเป็นสภาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ห้าสี่สี่ครับเชฟห้าสี่สี่
อืม
feel เหมือนเที่ยวเมืองนอกเนี่ยเหรอ
ใช่เมื่อกี้ก็แบบว่าด้วยค่ะพวกนนท์เอาออร่าไปห้องห้องอะไรอ่ะห้อง วี ไอ พี แล้วก็ให้ออร่าเป็นเด็กเอ็นอยู่เนี่ยได้มาตั้งหมื่นห้า
ขอบคุณครับเชฟขอบคุณมาก
แต่พี่เพิ่งไปยก weight มาไม่รู้ออร่าชอบเปล่า
ฮะโอ้โห
ล็อกคิวเป็นเชฟเลย
วิ่งถอดหมวกด้วยครับ
ชอบนี้ไหมใหญ่ไปเหรอ
แกงแกงนี้มัน
มันใหญ่ไปค่ะใหญ่ไปนิดนึง
แกงแกงเอาอะไรนะเขาเรียกแกงลูกลูกเจี๊ยบเจี๊ยบขนองเหรอ
โอ้โห
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นลูก
อันนี้คือแบบว่าอยู่มาเจ็ดปีแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย
ได้ยินกูบอกว่า
เปลี่ยนกันดีกว่า
ฮาเดส
ชื่ออะไรนะสาธุ
ใช่เหรอ
เช็คบัตร
เอาแบบเท่ๆอันนี้อันนี้น่าจะเข้า
ไปทำงานดีกว่าไป
ดูแต่คือจริงๆอันนี้มันถอดหน้ากากได้ไหมคะ
น่าจะไม่ได้พี่ตอนนี้พี่เป็นทั้งหัวหน้าช่างหัวหน้าตำรวจแล้วก็อยู่สภาด้วย
ต้องช่างเหรอ
ใช่
ช่างพี่ก็คุมอยู่เหรอคะจริงๆ
คือพี่ไม่ได้คุมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแค่แบบว่ามีปัญหาอะไรก็ค่อยเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
ประมาณ
หนีว่ะมีคนหนีว่ะ
เอออันอันนี้ผู้ใด
จริงๆถ้าอยากรู้อะไรแบบว่าลึกๆเกี่ยวกับช่างอะถามออร่าก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนั้นออร่าเป็นช่างออร่าก็แบบว่าดูทุกอย่างหมดเลยอะค่ะ
เอออย่างขายเหล็กอะครับมันควรจะ
เกี้ยงเห็นเต้นอยู่แถวนี้เลยไม่ใช่
เหล็กมันควรขึ้นอยู่กับช่างค่ะพี่ต้องเอาเอ่อต้นทุนการครับกล่อง มาเฉลี่ยให้ช่างได้กำไรด้วย
เขาเป็นเพื่อนกัน
อะค่ะ คือต้องดูก่อนว่ากล่องอ่ะมันใช้เหล็ก
เขาก็แค่ถามหนู
กี่อันเราใช้เงินคัด
ก็แค่แบบมาฟัง
เท่าไหร่แล้วค่าซ่อมเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
งาน
เราต้องตีออกมาเป็นแบบ
บีว่านะ
ต้องคุมราคาเด็กด้วย เพราะว่าเมือง
พี่ฮาเดสอยู่ไหนครับ
ใช้ในการทำกล่องซ่อมใช่ไหมคะ ยิ่งเหล็กแพงมัน
พี่พะโล้อยู่ไหนครับ
ช่างอะค่ะ
อยู่หน้าผับกำลังเข้าไป
ค่าซ่อมนะคะ แต่คือถ้าเราคุมราคาเหล็กได้ ค่าซ่อมมันก็ยังยังคงปกติเท่าเดิม ดังนั้นสภาต้องกก็เหมือนสภาเราตอนเนี้ยค่ะ ที่นู่นก็ ตอนนี้สภามีหน้าที่คุมของทุกอย่างในเมืองหมดแล้วครับ ให้มันเป็นไปตามแบบไม่ไม่เหลื่อมล้ำเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหล็กก็จะขึ้นอยู่กับช่าง
อุ้ย
ไปเดี๋ยวค่อยคุยดีกว่าเป็นเล่นกันดีกว่า
ได้ครับ
อุ้ย
นี่พี่พี่พายยังไม่รู้
มีคนส่งเคสส้มตำห้าจานมาครับ
อืมพี่พายยังไม่รู้พี่พายยังไม่รู้เป็นหนู หนูยังยืนแอบ
เดี๋ยวเรียกเชิญนะคะ
ใจนะ
เดี๋ยวนักร้องก็จะร้องแล้วค่ะ
เรียนเชิญที่ไหนฮะ
ด้านหน้าเวทีค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ
Everything you know is in your mind.